สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เลขฝันนะคะ เลขฝันของแอดเนาะ ฝันวันนี้เลยค่ะ ฝันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ฝันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะทุกคน โอ้โห ฝันจน ฝันเมื่อยค่ะ ฝันจนเมื่อยนะคะทุกคน โอ้ย จักแหละ ในฝันเนาะ เล่าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเขียนเลขให้นะคะ เอ้า ใครที่เข้ามาฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์กดถูกใจได้ยินฝันนี้นะคะ ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อวันนี้เด้อ ขอให้ยายป้านะคะ บอกถูกนะคะ ยายป้ามาร้องบอกแล้วขอเสื้อสีแดงมาเลยเฮ้ย โอ้ย แต่รอบนี้ฝัน คนเยอะค่ะ คนเยอะอีกแล้วนะคะ ฝันว่าคนเยอะ เยอะ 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 เพราะว่าเขาทำทางค่ะทุกคน ในฝันน่ะเขาทำทางค่ะ เขาทำทางเนาะ ทำทางแล้วแอดอะอยากไปไอ้นี่ค่ะ มันเป็นหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าตัวเองอะจะเข้าไปซื้ออะไรนะคะ จะเข้าไปซื้ออะไรอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะ จะเข้าไปซื้ออะไร แต่จะเข้าไปซื้อของนี่แหละค่ะ จะเข้าไปซื้อของ ข้างๆ ก็มีร้านโทรศัพท์ ทั้งๆ ที่เป็นบ้านนอกนะคะ ข้างๆ เป็นติดถนนสี่เลนค่ะทุกคน ติดถนนสี่เลน แต่มันอยู่บ้านนอกอะ ข้างๆ น่ะเป็นร้านโทรศัพท์ว่าซั่น แต่ข้างหน้าร้านโทรศัพท์นั่นเป็นทุ่งนา เออ ร้านโทรศัพท์อะ คนก็เยอะเยอะทุกคน คนน่ะไปเดินเยอะมาก มันจะเป็นคล้ายๆ ตลาดค่ะ เออ เข้าไปซื้อ เข้าไปกินอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ขออภัยค่ะ แอดร้อนเพิ่งตื่น นี่ เดี๋ยวจะไปจุดธูปไหว้พระต่อนะคะ ขอดมยาก่อนเด้อ เออ ในฝันนั่น โอ้ย ในฝันนะคนเยอะเยอะค่ะ แอดก็จำฝันไม่ค่อยได้หรอกค่ะ จำฝันไม่ค่อยได้นะคะ ฝันแต่ว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ค่ะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ไม่รู้ว่าของตัวเองหรือของใครนะคะ ก็จะไปเปลี่ยนเคสว่าซั่น ไปเปลี่ยนเคสหรือไปเปลี่ยนอะไร แต่รู้ว่าได้เปลี่ยนเคสอะ เอ้ย ราคาเคสนะแม่ ราคาเคสแพงมากค่ะ แอดไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ราคาเคสเนาะ แอดก็ มัน เพราะว่าในร้านเขาอะมันเป็นตู้กระจกของร้านโทรศัพท์อะ นึกออกไหมคะ ร้านโทรศัพท์มันจะมีตู้กระจกใช่ไหม ข้างๆ ก็เป็นตลาด ก็มีคนเยอะเลยนะคะ เจ้าของร้านอะเป็นผู้ชายค่ะ เจ้าของร้านเป็นผู้ชาย แต่แอดอะเหมือนไปกับแฟนแอดนะคะ จักแฟนคนใดบาดนี้ในฝันนั่นค่ะ เออ แฟนคนไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แฟน เอาจริงๆนะนี่ในฝันไม่รู้แฟนคนไหนมันคลับคล้ายคลับคานะคะ แต่ว่าตัวเองอะเห็นชัดเจนนะคะ ในฝันน่ะ เพราะว่า เหมือนกลัวด้วยนะคะ ในฝันเหมือนกลัวด้วย เขาทำทางด้วยคนเยอะด้วยนะคะ แอดก็เลยหยิบเคสนะคะ หยิบเคสเขาอะหยิบเคส เพราะว่าแอดจะเปลี่ยนเนาะ จะเปลี่ยนเคสนะคะ จะเปลี่ยนเคสใส่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ เปลี่ยนเคสใส่โทรศัพท์ตัวเองเนาะ ยายป้าเจ้าของร้านอะ แอดก็เลยคุยกับน่าจะเป็นแฟนแอดนั่นแหละค่ะคลับคล้ายคลับคานะว่าเคสเนี้ยมันเท่าไหร่ใส่แล้วสวยดีว่าสันเคสโทรศัพท์เคสนี้นะเท่าไหร่ค่ะ เท่าไหร่ใส่แล้วสวยดีนะคะ เคสโทรศัพท์อะเนาะใส่แล้วสวยดีว่าสัน และยายป้าเจ้าของร้านนะมาจากไหนไม่รู้ มีผู้ชายนะคะ แต่แอดไม่รู้ว่าผู้หญิงมาจากไหนใส่เสื้อแดงเลยนะคะ ยืนอยู่ร้านโทรศัพท์ 2,400 เพิ่นว่า แอดว่าฮะ แต่เขาไม่ได้ร้องบอกว่าหวยออกแล้วหรืออะไรเด้เขาร้องบอก 2,400 ว่าสัน แอดบอกโอ้โห มันยังมีอยู่บ่ ทุกวันนี้ราคาเคสขนาดนี้นะคะ มันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วเด้ว่าสันที่จะแพงๆนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนี้20ก็ยังจะไม่อยากจะซื้อเลย อันนี้บอก 2,400 ว่าสัน เอาแอดไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟสีส้มนะคะ ทุกคนลืมเห็น ชัดเจนไหมเนาะ ยายป้าบอก 2,400 จะซื้อไม่ซื้อว่าสัน แอดก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ทีแรกเนาะใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะคะ โอ้สวยนะคะ เป็นคล้ายๆซองค่ะ เป็นคล้ายๆซองใส่เข้าไปแล้วโทรศัพท์สวยสวยว่ะ โอ้ยายป้านะเหมือนยายป้าคนเดิมเลยค่ะ เหมือนยายป้าคนเดิมที่บอกว่าหวยออกบน 30นะแม่ นั่นแหละค่ะ แกร้องบอก 2,400 แต่แกไม่ได้บอกว่าหวยออกแล้วหรืออะไรนะคะ แกบอกว่าราคาเคสอะ 2,400 ว่าสั่น แอดก็เลยว่าป๊าด เคสอะไรทำไมมันแพงจัง 2,400 นะคะทุกคน โอ้ แอดก็ป๊าด แพงป่านนี้เด้อไม่กล้าเด้อ 2,400 ว่าสันทุกคน โอ้แอดก็ว่าตายแล้วเคสอีหยังมา 2,400 ว่าสัน ตายแล้วว่าสัน ใครจะซื้อก็ซื้อเด้อว่าสันสรุปก็ซื้อนะคะ แล้วเหมือนมีแม่แอดหรือใครก็ไม่รู้มาด้วยคนนึงแกบอกว่าใส่แล้วสวยดีนะคะ เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ แล้วแฟนแอดก็บอกเอาไปเถอะว่าสันแอดก็ป๊า ด ราคาเคส 2,400 เกิดมาก็เคยพูหัวกะพบหัวกะพ้อว่าซั่น เป็นซองหนังธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นลายการ์ตูนค่ะทุกคน เป็นลายการ์ตูนนะคะ เป็นใสๆ ใส่แล้วก็สวยดีค่ะ เหมาะ เหมาะ เฮ้ย แอดก็ว่าป๊าด ค่าเคสเนาะ 2,400 ทุกคน แอดก็จักสิว่าแนวใดเนาะ แอดก็ว่า โอ้ย จะแม่นแพงค่ะ 2,400 ว่าซั่น เพิ่นก็ยืนค้ำแอว ยายป้านั่นก็ยืนเท้าใส่เอว ซื้อไม่ซื้อ เพิ่นว่า ไม่ซื้อออกไปว่าซั่น แต่ว่าแอดไม่ได้ไปบังไปเกะกะหน้าเขานะคะ เหมือนหน้าร้านเขานะคะ เหมือนแบบตู้ร้านเขาน่ะมันยาวนะคะ ยาว แอดก็ไปอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นตู้กระจกเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนะคะ เหมือนตู้กระจกเวลาร้านโทรศัพท์อะใช่ไหม เขาจะมีเป็นตู้กระจกล้อมไว้อยู่นะคะ แอดก็อยู่ตรงมุมที่คนไม่เยอะนะคะ 2,400 ว่าซั่น แอดในฝันน่ะ แอดซื้อ ในฝันน่ะซื้อ โอ้ แอดว่า โอ้ ห่ามึงเอ้ย เกิดมากูก็บ่เคยซื้อแพงปานนี้ว่าซั่น จะแม่นเฮ็ดบาปเนาะ จะแม่น โอ้ย บ่นไปด้วยนะคะ ซื้อไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปกินข้าว ไปกินข้าวก็ถนอมเคส ไม่กล้าวางเคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์แพงกว่าโทรศัพท์ <coughs> โอ้ย นั่นแหละค่ะทุกคน จบค่ะ ไปล้างแก้วก่อน เจอกันกับเลขธูปนะคะทุกคน จบแล้วค่ะ จบ เท่านี้แหละค่ะ ซื้อเคสโทรศัพท์ 2,400 ยายป้าน่ะใส่เสื้อแดง เฮ้ย ร้องบอกจ่ายเงิน เอา ในฝันนั้นเอา บ่เอาจังใดเนาะ 2,400 ลองของเขาใส่ของเขาเรียบร้อยสวยก็ แม่หรือแฟนนี่แหละบอก เอา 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 ก็เอา 2,400 เนาะ โอ้ย แอดก็แบบ โอ้ย <laughs> สีสวอย เจอราคาเคสไป ในฝันน่ะไม่ชอบนะคะ ใจอะไม่ชอบนะคะ แต่ก็ซื้อนะคะ ใจไม่ชอบเลยค่ะ แต่ก็ซื้อทุกคน เอ้า จบข่าวค่ะ แค่นี้แหละ จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะทุกคน จบแล้ว นี่แหละค่ะ เอาแคปค่ะ เผื่อใครชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวหวยออกมาสิว่า โอ๊ย เจ้าคือบ่เว้าแอดว่าซั่น จบข่าวค่ะ จบฝันแล้ว จบ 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 ว่าซั่น เจอกันเลขธูปค่ะทุกคน ฝันคักฝันแน่นอน โอ้ ฝันทั้งคืนนะคะ เขาก็ทำถนนด้วย คน โอ้ย วุ่นวายค่ะ ในฝันน่ะ ช่วงแจ้ง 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 ตลาดเนาะ แต่ว่าข้างหน้าตลาดเป็นทุ่งนาค่ะ แอดก็งึด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ